สวัสดีค่ะ ช่างบัวนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับเครื่อง MacBook Air A2337 นะคะ คุณลูกค้าเข้ามาในอาการจอแตกนะคะ นี่ก็คือจอเดิมของคุณลูกค้าที่แตกนะคะ คือ คุณลูกค้าเกิดจากการที่ มีของวางเอาไว้อยู่ตรงโซนคีย์บอร์ดนะคะ แล้วคุณลูกค้าพับไปปุ๊บจอแตกเลย เพราะว่าจอ MacBook นี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างบอบบางนะคะ ไม่ควรให้มี ของแข็งเข้ามากดทับนะคะ ค่ะวันนี้ช่างโบก็ทำการเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่สวยงามมากเลย ค่ะตอนนี้ตัวที่แตกสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจงานซ่อมนะคะ สามารถติดต่อร้าน Smile IT Service ได้เลยนะคะ ตอนนี้ของเรามีโปรโมชั่น Member ลด 10% นะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดผ่านทางร้าน ทางไลน์ของทางร้านได้เลยนะคะ วันนี้ช่างโบขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ